อือหือพระอาทิตย์ส่องแสง รถขับผ่าน ก้อนเมฆล่องลอย แล้วนี่กูบ่นอะไรของกูวะเนี่ย อ่ะ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยกันใน Roblox ที่มีชื่อว่า Dusty Trip ซึ่งก็เป็นเกมแนว อืมจริงๆผมไม่รู้มันคือเกมแนวอะไรนะแต่ว่าชื่อ Dusty Trip เนี่ย Trip คือการไปเที่ยวเว้ยทุกคน ใช่ เราจะไปเที่ยวกัน ไงใช่ไหมแม่งตอบเค เคเดี๋ยวกูไปกับมึง ซึ่งเอาจริงผมควรจะเล่นกับเพื่อนๆ เพราะมันน่าจะบันเทิงใช้ได้ อืมเอาเป็นว่าเราขอลองเล่นคนเดียวก่อนละกัน มันคือไร ผมต้องกดไรเฮ้ยแล้วผมก็มา โอ้โห ยิบหาย accessory บางตัว โอ้โอ้ตกใจหมด นึกว่าจะปิดแล้ว Golden เอ เค โอ พี อืมตอนนี้ Your Journey ห้า เมตรอ๋อโอเค นี่คือจุดเริ่มต้นเรา หน้าประตูบ้าน เฮ้ย โอ้โห ยัดเคเปิดประตูแบบไม้ครับอืม อืม ไม่เห็นอนาคตเลยกู ผมมีมันคือ เออ สักอย่างหนึ่งเอาไว้ขัดขัดอืมโอเคอันนี้เปิดได้ นี่คือโรงรถของเรา นี่คืออะไร โอ้ คุณจะบอกว่านี่คือรถผมใช่ไหม ไม่น่ารอดนะเนี่ยกูเนี่ย ไหนดูเด็กก็ต้องทำอะไร ผมมีนี่คือปัตโต้ อ๋อ เฮ้ยมันยืดขยับ มันยืดขยดอืมผมถือแล้วกด Z ไปการติดเหรอ attach คือติดใช่ไหม อ๋อ กด F คือวาง โอ้ เฮ้ย โอเค โอเคโอเค ทีนี้ผมต้องรีบมาประกอบประตู อันนี้ประตูอะไรอะประตูหลัง ปรับ อ่า ได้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 รับทราบรู้เรื่อง กูจะไปเที่ยวเว้ยเพื่อน ให้กูรอดชีวิต เออ นี่ โอเค พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย อ่า มันเป็นรถแบบยุโรปไง รถยุโรปพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย นี่น่าจะเป็นกระโปรงหน้าถูกไหม อืม ใช่ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยมันลอยได้ไง ผมจะไปขับรถแล้วผมจะรอดชีวิตได้ยังไงวะผมอยากรู้จริงๆ โอเค ส่วนนี้คือกระโปรงหลัง เก็บเผื่อเก็บของจำเป็นต้องไป ส่วนนี้เราสามารถเออประกอบไปได้เหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นเออการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเราเราควรจะติดติดมันไปด้วย เออ เฮ้ย กลัวไม่รอดโอ้โอเค ส่วนนี้คือถังน้ำมัน เอาถังน้ำมันมาเตรียมไว้ก่อน ไว้นี่ไว้นี่ นี่คือ นี่คืออะไรกันชนปะกันชนหน้าหรือกันชนหลังวะ นี่น่าจะกันชนหน้า สวัสดีครับ ผมมาซ่อมรถอืมเฮ้ย ดูดี เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ นี่กูจะหิวตายก่อนไปเนี่ยนี่คืออะไร engine นี่เครื่องยนต์ อืออือ ป้าบเอาประตูมาอีกบานก่อนที่หายประตูกูขาดแคลนล้ออันนี้น่าจะเป็นล้อข้างหลัง อืมเอาจริงมึงใส่ๆไปเถอะล้อมันเหมือนกันอะส่วนนี่คืออะไรวะ นี่คือไฟหน้าโบ๊ะโบ๊ะกันชนหลัง ป้าบ เออ The desert was the safest place for us อ๋อทะเลทรายเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรา ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด กูว่ามึงพลาดว่ะเอาจริงๆโอเคเรียบร้อย นี่คืออะไร ใส่น้ำไปแล้วห้าลิตรผมต้องใส่อะไรไหม มีอะไรผมต้องทำไหมตรงนี้ เหมือนจะไม่มีนะ ปิดได้ โอเค ทีนี้เราต้องเติมน้ำมันให้กับรถเราก่อน เติมไงวะ แปะ แปะแล้วด้วยเหรอ ผมอยากจะเติมให้เต็ม แต่ว่าขวามือบอกให้เติมเจ็ดลิตร เพราะงั้นเราเอาเจ็ดลิตรแล้วกัน อืมเรียบร้อย อ่าโอเค นี่ผมขอเก็บอันนี้ไว้นะ เออเอาแปะไว้นี่โอเคเราจะเอาถังแก๊สไปด้วยตอนนี้ผมมีถังแก๊สอันนี้คือไรที่ขัดกระจกหรือ ไหนกูลองเอามาขัดรถดิ ใช้ได้ผลมาวะ เชี่ยสะอาดสัตว์กูขัดทีเดียวมึงสะอาดทั้งคัน กูว่ากูเปลี่ยนงานเถอะเอาจริงอย่างนี้กูรวยว่ะ นี่คือไรวอกกี้ทอกกี้ hello ต้องการอะไรไหมผมเอออยากได้ปืนครับ อืมอยากได้ปืนต้องทำไงอ่ะ เออเสียตังค์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปืนมันเสียตังค์ไม่แปลกอ่ะผมขอน้ำมันก็ได้อย่างน้อยก็ อืม ไม่แปลกเอาเป็นอ่ะอ่ะ engine engine เครื่องยนต์มีปัญหาอยากจะต้องปรึกษาทนายอันเนี้ยอ่ะอาหารอ่ะกูปรึกษาใครได้เชี่ยเอ้ยกูไม่เอาไปแล้วเอาไปก็ช่วยอะไรกูไม่ได้นี่คืออะไรกาวเหรอ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเอาไปก่อนเดี๋ยวก็รู้อีกทีตรงนี้มีอาหารเราควรเตรียมอาหารไปด้วยใช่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 อาหารนี่ของจำเป็นนะกล้วย กล้วยก็ถือเป็นอาหารเฮ้ยเสียงใครวะ ไม่ตลกกูอยู่กลางทะเลทรายคนเดียวมันจะมีเสียงใคร แล้วก็นี่ไฟฉาย ไม่ไม่เห็นวะมันฉายถูกนะโอ้โหมึงหันกลับหลังทำไมเนี่ยชึบโอเคทีนี้เราขึ้นไปเช็คชั้นบนดีกว่าอืมน่ารักดี เฮ้ยภาพข้างหลังมันคือภาพอะไรโอ้ my god bro what the fuck โอเคผมเตรียมของวันนี้เสร็จเรียบร้อยเราขอไปดูข้างหลังกันก่อนนะผมคิดว่าน่าจะมีของดีเอาจริงเราก็เริ่มหิวแล้วด้วย เดี๋ยวเรากินพวกผลไม้ไปก่อนก็ได้ อ๋ออันนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งเหมือนว่านั่งได้หลายคนใช่ไหม อ่าอันนี้ก็จัดรถคันนี้ได้เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งป่ะผมไม่สนมาถึงเวลาที่เราต้องลุยกันละ ปีกระโปรงอืมป่ะเฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นเราเรากินเรากินข้าวสักอย่างก็ได้นะเรากินกระเทียมก็ได้ อืม ไม่ช่วยกูเลยนี่หว่า อืมปิดประตู เออสตาร์ทรถ อ่ะฮ่าแล้วก็นี่ส่วนนี้คือ supply เคไม่เป็นไร วู้ฮู้เราไปกันเลย ขวาร้ายซ้ายดี ไปในเมื่อเป็นอย่างนี้เราต้องขับเลนขวานะพวงมาลัยอยู่ซ้ายทุกคนเราขับเลนขวา ขับชิวๆน้ำมันเหลือเฟือ สบายสบายข้างหน้ามีอะไรมีหินโอ้ผมว่าชนและขิดแน่เลยว่ะ ไม่น่าดีอืม ปลอดภัยใช่ไหมกระจกหลังช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย ช่วยอะไรกูไม่ได้เลยกระจกข้างอ่ะ มีเหมือนไม่มีเฮ้ยถ้าผมดึงเบรกมือมันจะดิฟอ่ะเฮ้ยน่าสนใจ เย็ดเคมันดิฟ โอ้โหโอ้โห โหเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยเหมือนว่าผมใช้เวลาเตรียมตัวนานเกินไปพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ซึ่งมันน่าใช่เรื่องที่ดีว่าแต่เปิดไฟหน้ายังไง เนี่ยให้กดไปนี่เหรออ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว dusty trip ก็เป็นการเดินทางไปจนภัยธรรมดาปะวะ มันจะมีอะไรน่าสนใจเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารถกูสายๆวะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ฮาไม่ฮา เฮ้ยเฮ้ยออกขวานิดนึงเออเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ขับกลางถนนเลยแล้วกันไหนๆก็ไม่มีใครเอ้ยทำไมล้อกูเป็นอย่างนี้วะอุปสรรคตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ใครมันต่อเสามึงต่อไม่ตรงวะเนี่ยเออเกมผมกระตุกมาก เฮ้ยมีบ้านหลังหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นการดีที่เราจะต้องไปหาของกันในนี้นะ อ๋อน้ำมันจะหมดด้วยโอเคไม่เป็นไรดับเครื่องก่อน ดึงเบรกมือรถจะได้ไม่หาย ไปเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมีคน เฮ้ยพี่ชาย ผมผมแค่มาหาของอ่ะเออผมว่าไม่น่าจะดีไหวนี่มันน่าจะกระทืบผม ขอดูก่อนมันมีอะไรน่าสนใจเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกเอ้ยมันมีไอ้เบื้องหนึ่งตัวพยายามจะกระทืบผมแล้วก็ไอ้เบื้องอีกตัวนึงที่อยู่ในบ้าน พยายามจะกระทืบผมเช่นกัน ช่างแม่งเด็กกูจะแดกข้าวอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ กล่องกระสุนนะกูขอไปแล้วกัน ผมขอกล่องกระสุนไปแล้วกัน อย่ายุ่งกับกูเลยพี่ชายเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเปิดเปิดเอ้ยมันจะดึงออกมาทำเหี้ยอะไร ประกอบประกอบเอ้ยเอ้ยประกอบก่อนไอ้ชิบหายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแม่งแก๊สหมด เติมไปแค่เจ็ดลิตรแม่งขับมาได้แค่นี้เองเหรอวะเฮ้ยมึงจะบอกว่าเติมได้แค่นี้เหรอ โอ้ชิบหายแล้วกูเอาวะสองลิตร กูขิดแน่ๆเลย ดูทรงกูขิด นี่ผมติดไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนผมปิดมันไปไม่ได้อ๋อ ถังแก๊สเก็บไว้ได้นะเอาไว้เติม กล่องกระสุนด้วย เก็บไว้เติมกระสุนเช่นกัน แต่โปรงหลังมันปิดไม่ได้อะ ช่างแม่งและสัตว์มา นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเชี่ยวโอ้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  โอ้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 ไม่น่าสู้ดี มันมีสารกัมมันตภาพรังสี ไอ้ลูกกูหนีเข้าบ้าน ปิดประตูด้วย ฮ่าฮ่า คนติดประตูทีนี้บ้านนี้ก็เป็นของกูแบบสมบูรณ์แบบว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ขวดน้ำเหรอทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม โอ้ เก็บเศษเหรียญได้ นี่คือกล้วยส่วนอันนี้ขนมปังแดกได้ มีกระเทียมแดกได้โอ้โอผมรู้สึกว่ามันเริ่มมืด มันมืดแบบมืดตื้อๆปิดประตูก่อนโอเคเรียบร้อย ทีนี้ผมก็ปลอดภัย อยู่ในบ้านหลังใหญ่ น่ากลัวเนี่ย น่ากลัวชิบหายเลยนี่มันคืออะไรอ่ะมีวิทยุมีลำโพงเหรอเฮ้ยชิบหายมีขวานให้กูใช้ด้วยมึงว่ามา อืม อืมสู้ หัวสู้ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกูยืดแขนนี่ลูฟี่ใช้ขวานมาลูฟี่เออ ฮู้อืม อืม อืมไป ไม่รู้ต้องไปไหนแต่ว่าเราเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคนโอเคเปิดไฟด้วยเออไป เอาเบรกลงแก๊กเรียบร้อยทริปแรกกูก็เก็บไปหนึ่งศพละไอชิบหาย โอ้โหแล้วมืดตื้อๆแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยโอ้เกือบชนว้าว โอ้นี่คือความอันตรายของตอนกลางคืนสินะ โอเคผมผมสังเกตเห็นละ มันอันตรายจริงว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงลม โอ้มันจะมีพายุ โอ้ อ่ะก็ได้ไม่ไม่หันหลังไปไม่เจอยายสปีดก็โอเคละทางข้างหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดเคกูเกือบชนหินไอ้ชิบหาย ไม่เห็นนะดิเฮ้ยน้ำมันผมเหมือนจะหมดอะนะ ว้าวเกือบชนโอ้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 ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ โอเค เราติดกลางทะเลทรายแล้วทุกคนชิบหายแล้วกู อืมไม่ต้องถามอะไรมากนี่คือจุดจบของผมเอง คุณตายตายแล้วไงต่อวะ กูยังไม่รู้มึงตายได้ไงไกลแล้วไงกูไม่สนรอบนี้ขอลุยกับเพื่อนๆบ้างเอ้ยมีใครสนใจเล่นกับผมไหมเฮ้ยเปิดประตูต้อนรับชีวิตใหม่ของกู หอมสดชื่นไอ้ยังมึงแสบตาจังวะชิบหายผมจะบอกอะไรให้ชีวิตนี้ผมจะไม่เหงาอีกต่อไปด้วยรถคันสีม่วงอันนี้ เย็ดเข้นี่จะเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เว้ยใช่ไหมเพื่อนไอ้เพื่อนกูอยู่ไหนวะ เออนี่เพื่อนผมเองไงมันชื่อว่าอเล็กนะไม่ใช่ดิ Excel ใช่ป่ะ เออ Excel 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 กับนี่อิชิกิมึงแดกกล้วยอ่ะ ไอ้ใครให้มึงแดกกล้วยไอ้ชิบหายโอเคทุกคนพวกเราตายห่ากันแล้วเราจะไปลุยกันรถสีม่วงประตูสีดำเข้าใจไหมรอบนี้เราจะประจนภัยเว้ยเพื่อนกูไม่รู้พวกมึงเข้าใจความหมายของกูไหมเนี่ยไปไปไปเราไม่สนอะไรนะเราจะรีบเดินทางเฮ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ย ไอ้ชีผมวิเศษ นี่กูดูอะไรอยู่วะนะมันไปแล้วด้วย เฮ้ยมันไม่ได้เล่นไม่เป็นมันแค่เล่นคนละเกมกับกูแล้วมันก็บินกลับมาโอเคไปเว้ยเพื่อนพร้อมสตาร์ท ของเขิงอะไรไม่จำเป็นแม่งแดกหมดแล้วใครขับกูหรือมึงอ่ะกูขับเองก็ได้ อืม ไปแล้วเราก็ไปไอ้นั่นก็ขี่พรมตามมา เออชีวิตดีๆที่ลงตัวไอ้เพื่อนคือมึงจะไม่คุยกับกูหน่อยเอาวะแบบแบบเรามาทริปด้วยกันไงมึง get ป่ะเราเราก็ต้องคุยหน่อยดิคือเป็นคนขับมันก็เหงานะเว้ยมันจะรู้สึกว่าเราต้องแวะเว้ยเราเจออะไรได้เราต้องแวะนะ ใช่ต้องแวะแล้วเราก็ต้องเก็บเกี่ยวนี่มันคนมั้งแหละอ๋ออ๋อต้นตะบองเพชรไอ้ชิบหายกูหลอนหมดแล้วแม่งยืนเหมือนคนเลยไอ้เพื่อนน้ำมันตอนนี้ครึ่งถังนะเว้ยเรากำลังไปได้ชิวๆ แต่อีกไม่นานมันก็น่าจะใกล้หมดแล้วว่ะ เกมนี้แม่งน้ำมันหมดไวมากเลย เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือข้างหน้าเพื่อนไหนมีอะไร อืมเฮ้ยแดงแดงไอ้เพื่อนเพื่อนกูเจอเหมือนจะเจอของดีเว้ยเพื่อน ไป กูเข้าเลย โอ้โหเย็ดเคอะไรวะเนี่ยที่นี่เราเก็บฝาอืมเราเก็บพวกฝาเบียร์โอ้ฝาเต็มหมดเลยโอ้บ้านอย่างรวยเฮ้ยไอสัตว์มา มาดิ เอาดิวะเออโดนกูโดนกู โดนกูโดนกูมึงอะโดนกูไอ้เพื่อนทริปนี้เราจะไปกันได้ไกลเว้ย <laughs> ริวจินโอเคโนเกร อ่ะฮ่า ข้าคือซามูไรเฮ้ยมึงอะ ไม่ไม่เจ็บเลยอะเฮ้ยเจ็บแค่ชุบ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  เฮ้ยไปเว้ยเพื่อน เราต้องสู้กันต่อว่ะเฮ้ยเย็ดเข้มันเปิดกระเป๋าได้ด้วยอ่ะโอ้โหไอ้ชิบหายโอเคผมเป็นละป่ะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้อาจจะอยู่กับเรายาวๆเพราะมันสนุกดี ไปเว้ยเพื่อน จะต้องหาทุกคนมาเล่นด้วยกัน ใครสนใจอยากเล่นกับผมนี่บอกผมมาได้เลยพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะเราอาจจะมีได้เล่นด้วยกันได้ อืมจริงๆผมควรจะมี Discord มีอะไร เอาเป็นว่าอืม เดี๋ยวก็รู้แล้วกันเพื่อนรักกูไม่อยากจะบอกอะไรอย่างนี้เลยนะเว้ยแต่ว่า กูเห็นน้ำมันแล้วกูรู้สึกว่าเราน่าจะขีดกลางทะเลทรายว่ะ เออกูว่าเราไม่รอดว่ะเพื่อนกูขออีกรอบมึงรอบนี้ผมว่ารอดชัวร์ ผมต้องรอดดิว่ารอบเนี้ยป้าบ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 โบะต้องไม่ลืมตะแกรงด้วยไฟหน้าขวาไฟหน้าซ้าย จึ๊บจับจึ๊บเฮ้ยเออโอ้โหใส่นี่ปิดไปเอาจริงผมงงว่ะ เราจะหา refill จากที่ไหนอันที่แล้วผมก็ขีดเพราะว่าผมไปไหนต่อไม่ได้ รถเสียอยู่กลางทางเอาวะเติมได้แค่เก้าใช่ไหมเราขอแปะไว้นี่แล้วกันเออติดไว้ได้ขอขารถนิดหน่อยอืมอืมอืมไม่นิดแม่งหายหมดเลยผมพร้อมลุย let's go สตาร์ทเลยกู ป่ะ ออกขวาเหมือนเดิมอะไรวะน่ะแจนเดลเบอร์เกอร์เฮ้ยแปลว่าข้างหน้ามีร้านเบอร์เกอร์ขายเออดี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 ผมต้องการตุนอาหารเอ้ยมันลงไปข้างหนึ่งขึ้นมาหน่อยได้ไหม เฮ้ยหลบไปหินชึบวบโอ้โหกูเนี่ยหลบหินไอ้ชิบหายเฮ้ยเสียบรรยากาศโดยรอบเริ่มเปลี่ยนไป อืมไม่เอาดิให้กูขับอย่างสบายได้ไหมรถสีม่วงกูเอาจริงขาวทั้งคันเลยเฮ้ยนิดนึงได้ป่ะนิดนึงได้ไหมให้ให้แบบให้กูเห็นวี่แววการเอาชีวิตรอดอ่ะ นี่รอบข้างข้างหน้ากูไม่เจออะไรเลยเนี่ยน้ำมันจะหมดละ ไม่ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่หาไม่หากูไม่ตลกกูไม่ตลกเฮ้ยเจอ shop แต่ shop อันนี้ไม่น่าทำอะไรเราได้ซ้ายมือนะแต่ขวามืออาจจะมี แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมายืนรอรถเมล์ไอ้เหี้ยหาย นี่ไม่ใช่รถประจำทางเอ้ยแต่มีสเก็ตบอร์ด อย่างน้อยสเก็ตบอร์ดน่าจะใช้ได้เฮ้ยดับเครื่องก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้ำมันหมดผมขอนี่ กูไปละสัตว์ กูแปะไว้ แปะไว้ดิเออ ไปแล้วเจอกันเพื่อนเอาวะ ถึงเราจะไม่มีรถไว้ขับเพราะน้ำมันหมดและเหมือนว่ามันจะหมดแล้ว ใช่มันหมดแล้วปิดเลยกูอ่าฮ่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาซิ่งกัน โอเคก็จบกันแล้วสำหรับ Roblox Dusty Trip ก็ถือว่าเป็นเกมที่เพลินๆใช้ได้เลยนะมาสร้างรถแล้วก็ขับผจญภัยเอาจริงผมรู้สึกว่าผมซวยไปนิดหน่อยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำอะไรพลาดไปใครที่มีคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้ได้เลยตอนนี้มีแล้วมากขอตัวลาไปก่อนผมไปแล้วไอ้ปากซับผมด้วย